ที่เราขับรถกันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าทำไมเราต้องทำพรบเรื่องที่ควรรู้เกี่ยวกับประกันภัยพรบผู้ที่มีหน้าที่ในการต้องทำประกันภัยพรบนี้ได้แก่ผู้ที่เป็นเจ้าของรถ หรือผู้มีสิทธิ์ครอบครองรถตามสัญญาเช่าซื้อ และผู้ที่นำรถจดทะเบียนต่างประเทศเข้ามาใช้ในประเทศไทยค่ะไอ้เจ้าประกันภัยพรบเนี้ยคุ้มครองใครบ้าง เพื่อนๆทราบไหมคะ คุ้มครองผู้ขับขี่คนซ้อน แล้วก็คนเดินเท้าค่ะ และเจ้าพรบประกันภัยเนี้ยค่ะมีไว้เพื่ออะไร ก็เพื่อให้ความคุ้มครอง และช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากรถให้ได้รับการชดใช้ค่าเสียหายในเบื้องต้นอย่างทันท่วงที ข้อที่สองก็เพื่อเป็นหลักประกันว่าผู้ที่ประสบภัยจากรถนี้จะได้รับการชดใช้ค่าเสียหาย และค่าเสียหายเบื้องต้นอย่างทันท่วงทีและแน่นอน และข้อสุดท้าย ประกันภัยพรบมีไว้เพื่อ เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนธุรกิจประกันภัย ให้มีส่วนร่วมในการแบ่งเบาภาระค่าเสียหายผู้ประสบภัยจากรถเห็นประโยชน์ของประกันพรบกันแล้วนะคะ วันนี้เราไปเช็คดูสิคะว่ารถของคุณขาดต่ออยู่หรือเปล่า ด้วยความห่วงใยเออินชัวเรือจ้างเทียมสีกรุงโบรกเกอร์ค่ะ